ขอขมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนอุปสมบทอุทิศชีวิตของสามเณรสิบรูปในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์สามเณรทั้งสิบรูปที่ศูนย์กลางพิธีครับ ขอกราบนิมนต์ผู้แทนสามเณรถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อขอกราบนิมนต์ครับ สาธุ สาธุ
อุกาสะ ดังลูกเณรทั้งหลาย จะขอวโรกาส กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตา ได้กรุณาอนุญาตการอุปสมบทในครั้งนี้ ลูกเณรรู้สึกปีติใจเป็นอย่างยิ่ง ตลอดระยะเวลา ที่ได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่อ ลูกเณรรู้ว่า หลวงพ่อรักลูกเณรมากเพียงใด จึงทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการอบรมพร่ำสอน ให้ลูกเณรได้รู้หนทางอันประเสริฐ ที่แท้จริงของชีวิต นำจิตเข้าสู่ภายใน ให้เข้าถึงซึ่งวิชาธรรมกาย ลูกเณรมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลวงพ่อ ทำให้มีกำลังใจอันเข้มแข็ง ที่จะฝึกฝนอบรมตนเอง ให้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ เพื่อเป็นพระในอุดมคติของหลวงพ่อ คราใด ที่ลูกเณรประมาทในชีวิต ขอหลวงพ่อ โปรดเมตตาชี้แนะพร่ำสอน ลูกเณรขอมอบกายถวายชีวิต เป็นศิษย์ที่ดีของหลวงพ่อ เพื่อสืบสานมโนปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะทำวิชากับหลวงพ่อ ในโอกาสนี้ หากลูกเณรทั้งหลาย ได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ต่อหลวงพ่อ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดี ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติก็ดี ขอความเมตตาหลวงพ่อ ได้โปรดอโหสิกรรม งดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ลูกเณรทั้งหลาย เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่เป็นสุขในพรหมจรรย์ และเพื่อการแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ไปถึงที่สุดแห่งธรรม ของลูกเณรทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
กราบ กราบ กราบ
ลำดับต่อไป ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามอบผ้าไตรจีวรให้แก่สามเณรทั้งสิบรูปครับ ขอกราบนิมนต์สามเณรวิทยาคำพูน
สาธุ
สามเณรอดิเรกแสงสุระ
สาธุ
สามเณรเจริญไพศาลธารา
สาธุ
สามเณรวันชัยก้อนกลีบ
สาธุ
สามเณรวันชนะตันทะดิลก
สาธุ
สามเณรอัศนัยคำจีน
สาธุ
สามเณรอาคมเครือพิมาย
สาธุ
สามเณรแก้วปัญญาหินกล้า
สาธุ
สามเณรพรหมขันแก้ว
สาธุ
และสามเณรสุริยาท่อนแก้ว
สาธุ
ในโอกาสนี้ก็กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้โอวาทครับ
ลูกเณรที่รัก ทุกๆรูป วันนี้หลวงพ่อมีความปลื้มปิติ มีความสุขมาก ที่ลูกเณรมาพร้อมเพรียงกัน มาเพื่อ ที่จะมาขอขมาหลวงพ่อ ตามธรรมเนียมปฏิบัติ แล้วก็มาเพื่อ ที่จะรับไตรนี้ เอาไว้สำหรับ มุม คลุมกาย ในวันที่ ลูกเณรได้ ยกตนขึ้นเป็น พระภิกษุในพระพุทธศาสนา นี่คือ ชัยชนะของ ลูกเณร ชัยชนะครั้งแรกก็คือ การที่ได้ออกบวชตั้งแต่ยังเยาว์วัย บวชแล้วก็สร้างบารมีเรื่อยมา จนกระทั่งถึงณวันนี้เนี่ย ก็มีชัยชนะครั้งที่สอง ที่เรื่องนี้จะได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพราะว่าผู้ที่ชนะครั้งแรก มี หลายรูปที่ไม่อาจชนะครั้งที่สองได้ บวชเป็นสามเณรแล้วก็ลาสิกขาไปก็มี แต่ลูกเณรก็ยังมีชัยชนะ ที่ได้ มาถึงวันที่จะบวช เป็นพระภิกษุ นี่ก็เป็นชัยชนะครั้งที่สอง แล้วก็ยังมีชัยชนะครั้งที่สาม คือการเตรียมตัวก่อนบวช ที่หลวงพ่อได้ วางเป้าหมายให้ลูกเณรทุกรูปได้บวชสองชั้น เพื่ออานิสงส์ใหญ่ที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวของลูกเณร โยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งจะได้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา ลูกเณรก็สามารถมีชัยชนะตรงนี้ได้ ผ่านขั้นตอนมาสามครั้งแล้วนะลูกนะ ที่มีชัยชนะตลอด เหลืออีก ประการหนึ่ง ก็คือ ความ ตั้งใจที่จะบวชอุทิศชีวิต หรือบวชตลอดชีวิตนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกเณรก็จะต้องเอาชนะให้ได้ เพราะก็มี หลายคนที่ มีความตั้งใจที่ดีนี้ ชนะด้วยความตั้งใจ แต่ก็ ชนะไม่ตลอด ก็จะเหลืออีกข้อหนึ่งนี้ ลูกเณรก็จะต้องเอาชนะให้ได้ เมื่อลูกเณรตั้งใจจะ บวช เป็นพระภิกษุแล้ว ก็ควรจะ ศึกษาว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ พึงห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้น อย่าเข้าใกล้ ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสมณธรรม ให้ได้ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกคืนอย่าขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะว่า สมณธรรมนี้เนี่ยจะเป็นเกราะคุ้มภัยแก่ลูกเณร ที่จะทำให้จิตใจมันละเอียด เกิดดวงปัญญาเกิดกำลังใจ แล้วก็รู้วิธีที่ จะปกป้องกันตัวเองอย่างไรหรือพัฒนาตัวเองอย่างไร แล้วก็ ให้ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ ซึ่งจากการบวช เป็นสามเณรที่ผ่านมา ลูกเณรก็ได้ ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้พอสมควรแล้ว และก็ได้ฝึกตนพัฒนาตน จนห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ มาถึงวันนี้ ระยะทางที่เหลือเวลาที่เหลือก็ต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าห่างจากสิ่งเหล่านั้นกายหยาบเราไม่ไปคลุกคลี ทำตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รักษาข้อวัดปฏิบัติและการบำเพ็ญสมณธรรมให้สม่ำเสมอ ก็จะเอาตัวรอดและปลอดภัยอีกทั้งมีชัยชนะได้ เป้าต่อไปก็คือเมื่อบวชแล้วต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เท่านั้น เพราะเวลาในโลกมนุษย์มีจำกัด ความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย เมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจดีจะทำพระนิพพานให้แจ้ง จะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ลูกก็ต้องทำให้ ถูกวัตถุประสงค์และความตั้งใจที่ดีนี้ แล้วก็จะมีนักบวช หลายๆท่านที่ชนะมาตลอด แต่ว่าเมื่อบวชมาเป็นพระภิกษุแล้ว เป้าหมายก็เบี่ยงเบนไป ไปศึกษาวิชา ที่ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ไม่เป็นประโยชน์ ต่อ ชีวิตของนักบวช หรือความตั้งใจที่ดีนั้น ไม่ถูกวัตถุประสงค์การบวช ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประทานเอาไว้ว่ามีเพียงอย่างเดียว คือสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็หมดเปลืองไปกับเวลา ในการศึกษาสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นวิชาทางโลกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเรียกว่าเดรัจฉานวิชา เพราะฉะนั้นจิตใจก็ตกต่ำ จิตใจก็ค่อยๆหยาบทีละเล็กทีละน้อย แม้ว่าจะอ้างเหตุผลอย่างสวยงามว่าเรียนรู้ให้ทันโลกก็ตาม แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตนักบวช เพราะเราเรียนเพื่อพ้นโลก เรียนเพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ถ้าเราไปเรียนวิชาของคนมีกิเลส ใจของเราก็จะตกต่ำ เป็นคนมีกิเลส หลายๆคนหลายๆท่านก็พลาดพลั้งตรงนี้ ไปเรียนเดรัจฉานวิชา เพราะฉะนั้นบวชแล้วต้องเรียนแต่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อความตายไม่มีนิมิตหมายเราจะต้องรีบเรียนรู้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเอามาสอนตัวของเรา พัฒนาตัวของเราให้สมความปรารถนาของการเป็นนักบวช เป้าหมายต่อไป ก็คือการศึกษาวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นมโนปณิธานของพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หลวงพ่อก็เดินตามรอยท่าน โดยสื่อสารมาจาก คุณยายอาจารย์ดังที่ ลูกเณร ก็ได้ทราบอย่างดีแล้ว แล้วก็ลูกเณรมีความสมัครใจที่จะศึกษาเรื่องนี้ การจะศึกษาวิชาธรรมกายได้นั้นต้องมีธรรมกาย ต้องเข้าถึงธรรมกาย เราจะศึกษาวิชาธรรมกายต้องศึกษาด้วยธรรมกาย ตรงนี้ลูกเณรก็จะต้องทำให้ได้ให้มันมั่นคง เพื่อไปสู่เป้าหมายในการศึกษาวิชาธรรมกาย ในการที่จะดับทุกข์ของเราให้ หมดสิ้นไปได้ อย่างน้อยก็มีเป้าหมายหลายๆข้อที่ รอคอย ลูกเณรให้ เอาชนะมันให้ได้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เหลือเวลาเพียงอีกแค่ สองสามวันเท่านั้น ลูกเณรก็จะได้ เป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาแล้ว ให้รักษากายวาจาใจของเราให้ใสๆ ให้ตรึกระลึกถึงธรรมะ ภายในบวชให้ได้ สองชั้น จะได้มีอานิสงส์มาก หลวงพ่อก็ ขออำนวยพร ให้ ลูกเณรทุกรูป ได้ สมความปรารถนา ดังตั้งใจไว้ได้ดีที่จะบวชอุทิศชีวิต และได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จงทุกประการเทอญ
สาธุ
ได้เมตตาถ่ายภาพหมู่กับสามเณรทั้งสิบรูป ขอกราบอาราธนาครับ
สาธุ
ขณะชื่นชมอนุโมทนาสาธุการครับสามเณรทุกรูปนะจ๊ะ
สาธุ
เดี๋ยวเราคงส่งท้ายท่านด้วยผ้าชุดสุดท้ายจ้ะ
ครับ
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรับผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อของดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อของดินฟ้า อาชาใดแห่งกองทัพธรรม